สวัสดีค่ะ กิ๊กจากคริสตัลคอนกรีตนะคะ วันนี้กิ๊กอยู่ที่หน้างานบางแก้วสมุทรปราการค่ะ ของลูกค้าบริษัทบ้านตัวเองจำกัดค่ะ วันนี้นะคะได้มีการส่งมอบบ้านนะคะ ให้กับเจ้าของบ้านค่ะ กิ๊กได้มีโอกาสนะคะ มาเก็บบรรยากาศการส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวกิ๊กพาไปชมบรรยากาศหน้างานกันเลยค่ะ ไป ค่ะ ก็อยากจะให้พี่นพนะคะ ได้ฝากอะไรถึงลูกค้าที่กำลังมองหาผู้รับเหมาหน่อยค่ะ
ครับก็สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาผู้รับเหมานะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดมีแบบบ้านสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยครับที่ให้สถาปนิกออกแบบบ้านให้แล้วเนี่ยครับก็สามารถส่งแบบให้เรานะครับเพื่อทำราคาทางเราก็จะถอดเป็น
ค่ะ
บี โอ คิว เพื่อเสนอราคาเข้าไปให้อะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนำ บี โอ คิว ตัวเนี้ยไปพิจารณาดูว่าอยู่ในงบประมาณของลูกค้าไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
รวมทั้งถึงถ้า บี โอ คิว ผ่านแล้วสนใจที่จะเข้าดูงานเพื่อเป็น reference ว่างานของเราคุณภาพประมาณไหนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาขอเยี่ยมชมไซต์งานที่เราก่อสร้างแล้วเสร็จ
ค่ะ หรือเรื่องราคาหรือว่าเรื่องแบบแบบบ้านก็สามารถคุยกับพี่นพได้เลย
ได้ได้ครับถ้ามีแบบบ้านอะไรเงี้ยก็สามารถส่งมาคุยเพื่อปรึกษากันก็ได้อะไรเงี้ยครับอ่าเพื่อเดี๋ยวเราทางเรามีอะไรเราก็จะแนะนำไป
ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาผู้รับเหมานะคะ ที่ไม่ทิ้งงานแล้วก็ทำงานจนจบนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่นพได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ